ครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวจะพา เป็นไกด์นำเที่ยวปลาสวยงามนะวันนี้นะ <laughs> วันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะพาดูปลาเดี๋ยวจะพาดูปลานะ นี่ข้างหน้าเรานี่นะครับ ก็จะเป็นปลาทองนะทุกคนนะ มีสีดำแล้วก็มีปลาทองตันโจนะเขาเรียกปลาทองตันโจจะเป็นขาวแดงนะครับตัวใหญ่มากทุกคน ครับ นี่ดูตู้เขาเลี้ยงก่อนนะครับนี่ตัวมันเริ่มเลยแล้วก็มีระบบกรองข้างๆด้วยนะมีออกซิเจนเรียบร้อยนะครับนะครับ ต่อมาครับโอ้โห อลังการงานสร้างเลยตู้นี้ ปลาอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาทองตันโจนะครับทุกคนนะ เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นของแท้นะทุกคน นะครับตู้ที่เขาเลี้ยงก็วางระบบกรองไว้อย่างดีเลยนะครับนะครับก็ข้างในก็จะมีใส่พวก บอลเซรามิกนะครับเซรามิกบอลหรือบอลไข่เขาเรียกนะแล้วก็มียาแก้วครับผม วันนี้ก็ เพิ่งจะปล่อย ลงนะครับ ก็อัปโหลดให้ชมกันแบบสวยๆเลยนะครับทุกคนนะ ท่านใดสนใจก็ ทักถามได้นะครับจัดส่งให้ได้นะทุกคนนะครับ เรื่องราคาก็เดี๋ยวบอกใต้คอมเมนต์ให้นะถ้าใครสนใจนะครับวันนี้ปลาทองตันโจ นะครับความใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะใหญ่ประมาณน่าจะ3 นิ้วได้นะ ครับ ตู้นี้ ก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นปลาสีดำนะครับ ปลาทองสีดำเขาเรียกปลาทองลักเล่นะครับก็จะมีตัวเล็กและตัวใหญ่นะทุกคนนะ ตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ ตู้นี้ก็ มีปลาซักเกอร์อยู่ด้วยเอาไว้ดูดตะไคร่น้ำนี่ปลาซักเกอร์นะทุกคนนะครับ ก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้หมดนะครับปลานะครับตระกูลปลาทองนะครับ มาตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จะมี อันนี้เขาเรียกหัวสิงญี่ปุ่นนะครับจะเป็นออกโซนขาวแดง นะฮะเป็นสิงขาวแดงนะครับออกตันโจด้วยนะสวยนะ ครับ ถ้าสนใจเรื่องราคาก็เดี๋ยวแจ้งใต้คอมเมนต์ให้นะครับอันนี้ก็เป็นปลาริวกินทองนะครับตระกูลปลาทองริวกินนะครับ ระบบกรองการเลี้ยงก็ควรมีระบบกรองนะครับระบบกรองชนิดไหนก็ได้แต่ถ้ามีกรองข้างหน่อยจะดีมากทุกคนนะน้ำจะใสแจ๋วเลยนะครับทุกคนนะมีออกซิเจนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลาออก ปลานกแก้วนะครับทุกคนนะ เป็นปลานกแก้วนะครับนะฮะตู้นี้นะฮะก็เลี้ยงค่อนข้างทนนะครับปลานกแก้ว มาดูตู้นี้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีปลาอยู่2ชนิด อันนี้ตัวลายๆนี่เขาเรียกปลา ทองหัววุ้น5สีนะทุกคนนะ ครับเป็นปลาทองหัววุ้น5สีแล้วก็มีออก หัวแดงตัวขาวก็เป็นปลาทองตันโจตัวเล็กนะทุกคนนะ เลี้ยงง่ายครับตู้นี้เขาก็ใส่ออกซิเจนธรรมดานะครับนะเป็นกองโฟมธรรมดานะครับมีออกซิเจนเรียบร้อย นะครับราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คอมเมนต์ถ้าเพื่อนๆสนใจนะ ตู้นี้ก็จะมี ปลาทองหัวสิงนะครับ นะฮะปลาทองหัวสิงนะครับ นี่แล้วก็มีสีดำนะครับมีสีแดงนะครับ มี2ชนิดนี้เขาเรียกหัวสิงญี่ปุ่นตัวเล็กนะครับทุกคนนะครับ ส่วนตู้นี้นะครับส่วนตู้นี้ก็จะเป็นปลาทองรุ่นกลางๆนะครับ สีแดงแป๊ดๆเลยนะครับ วันนี้ก็จะพาชมปลาสวยๆนะครับทุกคนนะ มาตู้นี้บ้างนะครับนี่ตู้นี้ก็จะเป็นปลาทองไซส์ย่อมลงมาหน่อยไซส์เล็กสุดนะทุกคนนะ ก็จริงๆมันมีราคาอยู่นะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ นี่นะครับนี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับนะทุกคนนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นรุ่นปลาทองไซส์กลางๆใหญ่ๆหน่อยนะ อันนี้นี่ครับราคานะตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะครับ นี่ครับหลากหลายสีสันครับปลาทองนะครับเลี้ยงแล้วเป็นฮวงจุ้ยเป็นเสริมดวง เป็นมงคล อยู่ในบ้านได้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงปลาอยู่ในบ้านเนี่ยเขาเรียกว่ามีธาตุน้ำดินน้ำลมไฟครบองค์ประกอบนะครับ แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตเวียนว่ายอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็มีน้ำอยู่ในบ้านเนี่ยมันจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากเลยนะทุกคนนะครับ ลูกตู้นี้เขาก็จะใส่ฮีตเตอร์ไว้ด้วยนะครับนี่ใส่ฮีตเตอร์ปรับอุณหภูมิน้ำนะครับให้อยู่30องศา เพื่อไม่ให้เกิดโรคกับปลาได้ช่วงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับ กรองข้างนะครับระบบกรองข้างก็ใส่ ลูกบอลนะครับ แล้วก็มี ซีบาร์แท่งกลมแล้วก็มี บอลไข่บอลลูกกลมนะครับนะ แล้วก็เป็นใยแก้วนะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ พาชมปลากันไปแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ